ตัวนี้นะคะ หลังจากที่เราลงครีมหรือว่าเซรั่ม เซรั่มตัวนี้ก็ได้นะคะ ถ้าจะช่วยยกกระชับดีมากเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ที่โปรจิ๊บจะใช้คู่กับตัว Jet Roller ตัวนี้นะคะ มาค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ หลังจากที่เราทาครีมบำรุงใต้คางเสร็จแล้วนะคะ เราจะเอาฝั่งนี้นะคะ ด้านฝั่งที่ใหญ่นะคะ ของ Jet Roller ตัวนี้นะคะ เริ่มจากบริเวณคางตรงนี้นะคะ ถ้าใครถนัดฝั่งนี้ เราก็ดึงลูดไปอย่างนี้ได้นะคะ หรือว่าถนัดแบบนี้เราก็คว่ำมือลงอย่างนี้ก็ได้นะคะ เวลาจับ ลูดไปนะคะ สักสิบถึงสิบห้าครั้งก็ได้นะคะ ท่านี้จะช่วยเก็บ เก็บเหนียงใต้คางนะคะ แต่สำหรับคนที่มีก้อนผังผืดเวลาเราลูดไปมันจะดังกึกกึกกึกนะคะ แนะนำว่าเดี๋ยวทาลงคอลลาเจนเพิ่มก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาใช้ตัวนี้นะคะ วิธีการทำก็คือ เราจะขูดอย่างนี้นะคะ คลึงอย่างนี้นะคะ คลึงตั้งแต่ตรงกลางไปเลยนะคะ ตรงไหนที่มีก้อนไขมันนะคะ เราก็เน้นคลึงไปจนถึงใต้ติ่งหูบริเวณนี้เลยนะคะ อ่ะ อีกรอบนึงนะคะ ขูดอย่างเงี้ยค่ะ จนรู้สึกว่ามันอ่อนตัวลงหรือว่าเราสบายหน้าแล้วนะคะ ขูดไล่ไปนะคะ มันจะดังกึกกึกกึกเลยนะคะ ถ้าใครมีก้อนไขมันน่ะ ท่านี้จะช่วยเก็บเหนียงของคุณลูกค้าได้ดีมากเลย ลองไปทำกันดูนะคะ นะคะ ขูดไปอย่างนี้ก่อน พอขูดเสร็จแล้วปุ๊บเราก็ใช้มือลูดนะคะ มือลูด เอาลูกกิ้งกิ้งไปก่อนนะคะ แล้วก็มือลูดตามนะคะ ทำจนฝ่าเซรั่มหรือครีมอ่ะ มันจะซึมลงไปในชั้นผิวได้หมดก็ได้นะคะ
ภาพที่ทำว่ามีเยื่อใย
แล้วเดี๋ยวเรามาดูกัน
ภาพที่ทำอะไร
ตอนนี้เริ่มดันเริ่มหักครีมหักคอลลาเจนลงไปหมดแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็
การแสดงว่าห่วง
ลูดลงมานะคะ
เธอคิดใช่ไหมว่าฉันคงเชื่
ลูดลงมานะคะจากตรงนี้นะคะ ที่เราขูดมาไว้จากฝั่งนี้ขูดมาไว้ที่บริเวณใต้หูนี้แล้วนะคะ
อจริงๆในทุกๆถ้อยคำ
เราก็ ลูดลงมาค่ะลูด
หวัง แววตา
ใช้ลูกกลิ้ง Jet Roller ลูดลงมานะคะ
อ่อนโยนจากเธอฉัน
ลูดลงมาสักสิบถึงสิบห้าครั้งได้นะคะ หรือใครอยากจะ
และ
ตรงนี้พอคลึงแล้วมันจะสบายนะคะ ยี่สิบครั้งก็ได้ค่ะ ตามชอบตามสะดวกเลยนะคะ จะรู้สึกสบายผ่อนคลายมากนะคะ ฟินมากๆเลย อ่ะ มาดูค่ะ เห็นไหมคะ ฝั่งนี้ ตอนแรกยังมีเนื้ออยู่นะคะ บริเวณนี้นะคะ ฝั่งนี้จะยุบลงไปแล้วนะคะ แต่ฝั่งนี้ยังไม่ได้ขูดก็ยังมีเนื้ออยู่นะคะ แต่ฝั่งนี้ ก็จับไปก็จะนิดนึงนะคะ จับติดนิดนึง เราก็ย้ำด้วยนะคะ ทำรอบสองเราก็ทำลักษณะนี้เหมือนเดิมนะคะ เนี่ยค่ะ เหมือนเดิมเลยนะคะ ไปลองทำกันดูนะคะ สาวๆนะคะ ไม่ยากเลยนะคะสำหรับคนที่มีตัว Jet Roller ตัวนี้รับรองว่าดีมากๆนะคะ โปรชิชอบมากค่ะ เลิฟมากค่ะ บ๊ายบาย ไปก่อนนะคะเพื่อนๆ